ครับสวัสดีครับ มาพบกับไข่ไม่งามอีกแล้วครับ วันนี้มาดูน้องๆ มารื้อสระนะ <laughs> วันนี้น้องๆมาทำความสะอาดสระนี่มีแต่อะไรเขาเรียกผักโป่งไงผักตบชวา ผักโป่งไงตัวเดียวกันแหละผักโป่งกับผักตบชวา บ้านผมเรียกผักโป่ง นี่ทำประโยชน์ได้หลายอย่างครับ ที่แรกสระมันเตียนอยู่เลยเอา ผักตบชวานี่มาปล่อยผักโป่ง เลยมันเต็มสระเลย ให้เด็กๆมารื้อ หว่านแห รื้อยังไม่เสร็จเลยครับตั้งแต่เช้า จนจะ4 โมงเย็นแล้วยังเอา ผักโป่งออกไม่หมดเลยนี่ ผักตบชวานี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเห็ดฟาง ตากแห้งก่อน เอาไปทำอาหารเสริมทำพวกเห็ดฟาง ทำได้หลายอย่างครับ ทักกระตราทักหมวกทักอะไร ผักตบชวานี่ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างเป็นปุ๋ยก็ได้ นี่
ทิ้งทิ้ง
เจอกบแล้วครับน้องๆเจอกบ กบที่มันร้องแอบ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  ถ้าอึ่งมันก็ร้อง
อ่างแกบนะครับอ่างแกบ
เห็นไหม
ถ้ากบมันก็ร้องแอบแอบแอบ
อ่างแกบ
แอบแอบแอบ
ไอ้ยะว่าจะครับ
อยู่ใกล้บิ๊กนะ
ว่าเห็นกบเราตัวดวงหน่อยกบ
<laughs> ผมทำเสียงกบ เสียงอึ่งก็ได้ครับ
เสียงอึ่งหรือเสียงหมูเนี่ยนะ
<laughs> นี่ครับน้องๆมีขยัน5-6 คนนอกนั้น ขี้คร้าน นี่อยู่ในนี่ มาตั้ง5 6 7 คนรื้ออยู่2 คน <laughs> ทำไมจะแล้วสักที
หายไปไหนวะ
จะพอได้ปลาไหมวันนี้นี่ได้ปลาแพทย์ตัวเดียวโอ้ปลาหมอครับ ปลาหมอนี่ เพิ่งได้ตัวเดียว ได้ปลาหมอตัวเดียว จักภาษา ลาวเขาเรียกอะไรดอกปลาหมอนี่
ปลาเค็ม
ปลาเข็ง ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
โอ้ ภาษาลาวเรียกปลาเข็งปลาเข็งโอ้ปลาหมอ ภาษาไทยเรียกปลาหมอ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะ
อะไรฟิช
Fish
ฟิชอันป่าดิ
ฟิชกับป่าไหม
Fish
หมอไอ้ภาษา fish doctor
ถ้า ภาษาเขมรเรียกอะไรนะใครรู้จักภาษาเขมร
มันกบไอ้เหี้ย
ภาษาเขมรครับพูดยังไงนะปลาหมอ ไหนใครรู้ ลองพูดให้ฟังดิ ภาษาโอ้โหม่อมแตงโมใหญ่เลย
เตย
อันนี้
เออหนูนะ
กินแตงโมดิบยังไม่ได้ต้มเลยนี่
เคยจับบอ
แดงร่าเลยนี่แตงโมแดงร่ายังไม่ได้ต้มเลยพากันกินแหละน้องๆนี่โอ้
มันต้องเคยสภาพ
เด็กๆนี่มาได้จะหวาน
เตยอะไรหรอก
พอหวานแล้วมันเสร็จแล้วนี่มัน
เอ้า
จะได้โชว์ตัวใหญ่ให้
เจ๊แตงโมตัวนี้
บับ
จะได้เอาไปซับ ก็จะได้ซับตะไคร้ให้ ใส่กะเพราด้วย
stop ไปกัน
แมงมุมจะกัดขามึงนะ
มึงใครก็ stop ไปกัน
ไปเอาแหมาไปเร็ว
เอา
อันนี้ลบโรคโควิดนะครับมาอยู่ตาม
แล้วแห
ทุ่งนามาอยู่กระสะ
ไหนไหน แหอยู่กันนาน
ใกล้กับสวนยาง เพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้
จะได้มาเร็ว
อันนู้นก็โควิดผมก็ขับรถเก่าๆมาครับโตโยต้ารุ่นโควิดโอ้ไม่ใช่ครับไมตี้
งอาบน้ำ อาบน้ำนะ
รุ่นไมตี้ครับ <laughs> ไม่ใช่โตโยต้าโควิดนะครับ ไมตี้ผมขับไมตี้มารุ่นไมตี้ครับ
เฮ้ยมึงเลยนี่
แต่ว่า
ไม่ต้อง
ไม่แน่ครับรุ่นใหม่อาจจะรุ่นโควิดออกมา ไม่รู้ว่าบริษัทไหนจะผลิตนะครับ อาจจะเป็นโตโยต้าโควิด
ลองเพลง ลองเพลงลองเพลง
ฮอนด้าโควิด <laughs> กำลังดังครับโควิด แต่ว่าก็สวมหน้ากากมาครับผมแต่ว่าน้องๆนี่ให้เอาไอ้ รากผักโป่งอุดจมูกก็ไม่เอาอุด
ใคร
<laughs> ป้องกันโรคโควิดทำไมไม่เอาหน้ากากมา อ๋อ
อยู่ในถุงเลย
มาทุ่งนากันเลยไม่เอามาโอ้
ใส่ดำหน้ามันจะเปื้อน
ปลาตัวใหญ่ โอ้ปลาหลายตัวเลยนี่ แต่ว่า ผมพูดจะเหนื่อยเลย เดี๋ยวก็พักเดี๋ยวตอนหวานค่อย ผมจะ ถ่ายเห็นอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ จบสวัสดีครับ